ปัญหานี้ครับสามารถแก้ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Zoom ในการประชุมออนไลน์ครับ ซึ่งใน Zoom เองเนี่ยเขามีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่า Touch Up My Appearance ฟีเจอร์นี้ Set up ยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ครับและในตอนนี้ผมก็ล็อกอินเข้ามาใน Zoom นะครับ โดยใช้กล้องที่เราเห็นเนี่ยเป็นกล้องที่ใช้เว็บแคมที่มากับในตัวคอมพิวเตอร์เองนะ ก็จะสังเกตว่ามันจะเห็นรายละเอียดในใบหน้าของเรานะเราแก้ปัญหานี้ได้นะครับทำให้หน้าเราเนียนได้ ด้วยการที่เข้ามาเลือกตรงนี้ครับ ตรง video setting ครับ แล้วก็จะมีรายการให้เราเลือกนะครับว่าเป็น Touch Up My Appearance คลิกตรงนี้นะครับ สังเกตครับ ใบหน้าของเราตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อสักครู่นี้ก็จะแตกต่างกัน ดูแล้วหน้าเนียนขึ้นเยอะเลยนะครับเพียงเท่านี้ครับ พวกเราก็สามารถพกความมั่นใจหน้าเนียนๆใสๆไปประชุมออนไลน์ได้แล้วครับ